สื่อดังเผยคำพูดของเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์กองหน้าของแมนซิตี้หลังจบเกมกับอาร์เซนอลในบิ๊กแมตช์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับฮาแลนด์ที่ยิงประตูแรกในเกมนี้มีจังหวะดราม่าหลายจังหวะไล่ตั้งแต่เจตนาขว้างบอลใส่หัวของกาเบรียลมากันเยสหลังทีมตีเสมอสองประตูต่อสองในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้ววิ่งกระแทกใส่โทมัสปาเตหลังเขี่ยเริ่มเกมอีกครั้งจนไปถึงปะทะกับทางด้านไมส์ลูอิสสเคลลี่ดาวรุ่งวัยสิบเจ็ดปีของปืนใหญ่พร้อมกับคำถามว่ามึงเป็นใครล่าสุดนะครับผมหลายสื่อดังได้ออกมาเปิดเผยอีกหนึ่งเรื่องของวีรกรรมของหัวหอกแมนซิตี้ที่พูดในเชิงหยามใส่กันกับทางด้านกุนซือมิเกลอาร์เตต้าจนนำไปสู่การปะทะคารมกับกาเบรียลเชซุสนะครับฮาแลนด์ที่เดินมาตบไหล่และพูดถึงอาร์เตต้าว่าเจียมตัวไว้เจียมตัวไว้หน่อยก่อนที่กุนซือปืนโตจะหันกลับมามองและไม่ได้ตอบกลับอะไรไปนะครับแต่เป็นทางด้านเชซุสที่เดือดแทนเจ้านายและเดินมาถามว่าพูดอะไรดาวยิงเรือใบจึงตวาดใส่ว่าพูดอะไรใส่หัวไปไอ้โง่พร้อมกับผลักดาวยิงปืนโตออกไปทำให้เชซุสหวนกลับมาว่าอย่ามาแตะตัวกูนะครับหลังจากนั้นแจ็คกิลิตก็เข้ามาแยกทั้งสองขณะที่เบนไว้กำลังจะเดินเข้ามาผสมลงแต่อาร์เตต้าได้เดินมาจับไว้ทันแล้วก็พาเบนไว้ออกไปนะครับโอเคครับผมก็ขอฝากข่าวนี้ไว้ด้วยนะครับถ้ามีข่าวสารอันไหนที่น่าสนใจผมจะมาอัปเดตให้ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ